โครงการขยายโอกาสทางการค้า และพัฒนาศักยภาพผู้ส่งออก ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ตอนเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลัง ทางเลือกและโอกาสของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทย มันสำปะหลังเป็นพืชที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพืชมหัศจรรย์ครับเพราะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนตั้งแต่ส่วนรากไปจนถึงส่วนใบเลยนะครับ การแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมันสำปะหลังนั้นทำได้ตั้งแต่การแปรรูปให้เป็นมันเส้น หรือการใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นไป ด้วยการหั่นและอบแห้งให้กลายเป็นมันเต๋า แปรรูปเป็นแป้งมัน และยังต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่หลากหลายได้อีก เช่น อุตสาหกรรมอาหารเพื่อสุขภาพ พลังงานชีวภาพ พลาสติกชีวภาพ และอื่น ๆ อีกมากมาย ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งคุณภาพมาตรฐานถือเป็นหัวใจสำคัญหลักของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทย การเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ขั้นปลายของมันสำปะหลัง จะช่วยเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และเพิ่มโอกาสในตลาดใหม่ ๆ และลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดส่งออกได้ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มจากมันสำปะหลังที่ยังคงมีโอกาสเติบโตได้ดีตามความต้องการของตลาดโลก วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปพบกับนวัตกรรมนะครับว่าในปัจจุบันเรามีวิธีการแปรรูปและก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมันสำปะหลังได้อย่างไร รวมถึงทำอย่างไรให้อุตสาหกรรมมันสำปะหลัง กลายเป็นอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและโอกาสให้กับผู้ประกอบการชาวไทย ไปติดตามพร้อมๆกันครับ จากแนวคิดการต่อยอดธุรกิจอุตสาหกรรมมันสำปะหลังทำอย่างไรให้สามารถผลิตมันเส้นสะอาดได้ตลอดทั้งปี และได้มันเส้นที่มีคุณภาพสูง สะอาด และปราศจากสิ่งปลอมปน การแปรรูปหัวมันสดให้เป็นมันเต๋านั้น ได้มาจากการนำเอามันสำปะหลัง มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆ คล้ายลูกเต๋า การหั่นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนั้น ช่วยให้เวลาเข้าสู่ขั้นตอนการอบ ผิวสัมผัสของชิ้นมันจะไม่ติดกันเป็นก้อน ได้ออกมาเป็นมันสำปะหลังรูปทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เรียกว่ามันเต๋า สีขาวสะอาดสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน สะดวกต่อการขนส่ง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แป้งมันสำปะหลังเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นสินค้าแปรรูป และนวัตกรรมที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวได้ ในกระบวนการแปรรูปมันสำปะหลัง ให้กลายเป็นถุงพลาสติกย่อยสลายได้นั้น เริ่มต้นจากการนำเอามันสำปะหลังมาสกัดเป็นแป้ง แล้วดัดแปลงเพื่อให้ได้เม็ดพลาสติกชีวภาพนำมาผสมกับเม็ดพลาสติกชีวภาพอื่น ๆ และหลอมรวมอีกครั้ง ซึ่งพร้อมนำไปขึ้นรูปเข้ากระบวนการเป่าเป็นถุงพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ กระบวนการผลิตถุงพลาสติกย่อยสลายได้นี้ สามารถตอบโจทย์นโยบาย เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือที่เรียกกันว่า BCG Economy นับว่าเป็นการปฏิวัติผลผลิตทางการเกษตร ที่จะนำนวัตกรรมมาช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยได้อีกทางเลือกหนึ่ง นอกจากคนทั้งโลกจะให้ความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ พวกเขาก็ให้ความสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลายร้านค้าครับเลือกที่จะใช้วัตถุดิบนั่นก็คือฟาวมันสำปะหลังปลอดกลูเตน มาใช้เป็นวัตถุดิบเป็นส่วนผสมในการผลิตอาหารครับ ซึ่งแนวโน้มนะครับมีความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นในตลาดโลกอยู่ตอนนี้ครับ โดยทั่วไปแล้ว ฟาวมันสำปะหลังมีความแตกต่างจากแป้งมันสำปะหลัง นั่นก็คือ ฟาวชนิดนี้ไม่ได้ถูกสกัดเอาเส้นใยออกทำให้มีไฟเบอร์ที่สูง เหมาะสำหรับการทำเบเกอรี่ ที่สำคัญมีรสชาติและรสสัมผัสที่ใกล้เคียงกับแป้งสาลี มากกว่าแป้งทดแทนอื่นๆ การพัฒนาฟาวมันสำปะหลังปลอดกลูเตน ให้นำไปผลิตเป็นเบเกอรี่ได้ นอกจากจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมเกษตร ยังเป็นการเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้กับเกษตรกร ผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังของไทย ให้มีความหลากหลายมากขึ้น ในปัจจุบันการเติบโตอย่างยั่งยืนเป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนาประเทศ จะเห็นได้ว่าสินค้าแปรรูปและนวัตกรรมส่วนใหญ่ ไม่เพียงแต่จะเพิ่มมูลค่าในตัวสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ใช้งานหรือประเทศปลายทางได้อีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยของเราครับมีเทคโนโลยีในการผลิตมันสำปะหลังที่ก้าวหน้าและทันสมัยมากขึ้นนะครับมีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ย่อมก่อให้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของไทยครับและเราจะครองความเป็นผู้นำด้านการค้า และการผลิตมันสำปะหลังที่มีคุณภาพอันดับที่ 1 ของโลกอย่างต่อเนื่องครับ